ผมพึง่งเล่นไฟเอมนี่เป็นวันแรกของผมตออบตตออเคโออโอเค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 โอเเคโโอเคอเคโโอเคโออโอเคโอโอโอโโอเคโโอโอโอเคโอเคโโอเคอโอเอเคโออคอเคโออเอเคโอออออออคอ อืกูปืนตีดีเฮียมึงไม่ตายวะทำไมกูยิงไม่ได้วะฉี่เฮียกูยิงยางก่อนวัดอยู่ไหนคนอยู่ไหนอุ้ยนี่นี่นี่อยู่อะไรนะเพื่อนฟังไอฟังไม่รู้เรื่องไอฟังไม่รู้เรื่องโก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 โวโว โลโล my f r i e โอ้โอ้โอ้โนนโน sorry s o r r โลขมอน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 โ r นี่เป็นวันแรกของคุณมีมุมนี้ใช่ครับวันนี้เป็นวันแรกของผมผมพึ่งเล่นไฟเอ็มนี่เป็นวันแรกของผมอ้าวโโ้โอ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 ้ stop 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 okay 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 stop stop oh sorry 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 go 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 sorry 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 oh โอ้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  ว้าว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 ทำเมือนกูไม่ทำเมืออกูว้าวว้วัดวัด what the hell I'm sorry I'm sorry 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 what the hell what the hell you stop you stop I I sorry you stop I sorry I sorry b o ขวามึงขึ้นมาดิสัตขึ้นมาดิขึ้นมาดิ s o r r ขวาแหละขึ้นมาดิสัตขึ้นมาดิ ก็ขึ้นมาดิไอสัตว์โวโอโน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 โอ้สอรี่ไอสอรี่ไอสอรี่ไอสอรี่โวไอไม่ได้ตั้งใจไอไม่ได้ตั้งใจโอ้รถกูรถกูไอสัตว์รถกูอุ้มไงวะอุ้มอุ้มไอเฟินอุ้มไอเฟินอุ้มไงวะโว้ฮัลโหลใครไอคัมแบ็กไอคัมแบ็กไอคัมแบกคัมแบกโอ้โหโกทูคัมแบกคัมแบ็กโอ้โหโอ้ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี่โอ้โหโอ้ไอขับไอขับไอไอขับไอขับได้ไหมอย่าขับโบบโอ้ยโว้ย บกให้มันลงมาพุ่นไงวะโอเคๆๆนี่อนี่เวดก y ด o o ดดกดเ go to ว o าขมอนขมอนขมอน yeah d e y u ขมอนขมอนโอ้โห้โหโหขมอนขมอนขมอน let's go you lady boy let's go เ e ีเเฮยมึงว่าอะไร yeah. lady boy อะไรนะ bro, what the fuck ขึ้นมาดีขมอนขมอน bro hey มึงไม่ขึ้นมาใช่ไหมไอ้บังโอ้ขมอน bro ขมอน dayb dayu อาไฟมไทยแลนด์โอโห้โห้ let's go let's go lady boy โอ้ oh, lady boy what what lady boy I know lady boy ข้างหลังดเฮีย let's go let's go โอ้โหนี่นี่นี่ let's go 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 ดุยดุยเว่ยตำรวจตำรวจ police police p o l อย่าอยู่อย fuck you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  p o l i c อยู่ลง เฮ้เฮบอวนมวอชชินวันมเวชนโอเคโอเคเจคานเจคานเจคานเจนโอ้โนสต็อปสตอสต๊อบสตอบสต๊อสตอสต๊อบสอบสตอสอตสอบสอรี่ยยมอมอพี่ลั่นไปเองอยู่เนาะโอ้โอ้สต็อปสต็อปสต็อปวางวางอาวุธไอสัตว์

เฮ้ยโว้แบงแบงแบงโอ้โหน้องฮัลโหลฮัลโหลฮ I love you my friend you ready boy you o a y you are you o a y you okay I know money I know money บล็ไป let's go ขมอนขมอนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน you speak t ท a i speak Thai hello บเฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยยังไม่ตอบกันอีก เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยอินเดียบังบังบังเอ้าไอ้ยฮี่เมินกูอีกไอ้ไม่เจอคนเลยโบไอ้ไอ้อยากเจอคนโอ้นี่นี่นโอ้โนโนเฮ้ยมันคนมันตกปลามนคนตกปลานน่โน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  <laughs> no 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 sorry sorry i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  sorry b i sorry fuck you man fuck you bro sorry ไปโอ้ยมันออกกันหมดเลยเหรอเฮ้ยมันไปนไหนอะมันหลุดปะจุแมงดิ i sorry <c oughs> i sorry ขมอนยูยูขมอนมอนขึ้นมากขึ้นมาเพื่อน <c oughs> i Thailand you know Thailand i Thailand Thailand number one Thailand f i m number o you lady fuck you fuck you ดูเลดี้บอยดูเลดี้บอยอยู่อยู่เกย์อยูเกย์เอ้ยอยูเกโบ่ไอ้ขี้อะไอสัตว์วันนี้ลงไปเอาลงแบเอาวันนี้ไอขี้อมไม่ตอบใช่ไหมเฮ้ยสต็อปสต็อปโบ่สต็อปสต็อปตบไอ้เขี้ยเอ้ยไปอ่ะเข้าอพาร์ตเมนต์หรือเปล่าเข้าตามนี้นี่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 พี่เจอจอวันนี้วันี้วันี้วันี้จาจะมาเข้าอพาร์ตเมนต์ไอเจ๊ใช่เหรอไหนไหนตามมันตามนี้มมีใครที่อพาร์ตเมนต์ปลอม โอ้ยเี่อะไรเนี่ยพี่โอ้ยอยู่อยู่โจรอยู่โจรโอ้โนโจรโจรโจรคนไม่ดี <in S 1> คนไม่ดีมันมีปืนนะมีปืนถอยเขาเอย้อยมากลุ่มนี้มากลุมมกล่มน,มมนี้มากลุ่มนี้โจรอินเดียมากลุ่มนี้มากลุ่มนี้มากลุ่มนี้กลุ่มนี้คนกลุ่มนี้คนเยอะเอ้ฮัลโหลฮัลโหลยูมาเฟียอยูมาเฟียโอ้ยอยู่อยู่ไฮแจ็คไฮแจ็คคูมินท์เฟลโอ้ยอยู่อยู่เนมอยู่เนมไฮแจ็คอยู่เนมไฮแจ็คอยู่อยู่ไฮแจ็คโหลโอ้ยอยู่ไฮแจ็คเฮ้ยเฮ้ยนี่ออกมาพี่ออกมา มันจะฟันเราไอ้แจ็คมัหนี้ดีมาหนี่ดีมาหนี่ดีมาหนี่ดีผมเอารถผมเอารถอยู่ไอ้แจ็คมันตามฟันกูแล้วว้าวยูสต็อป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 เฮียเถื่อนบ้านต่างเมืองเถื่อนจัดสต็อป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 โอยขาทุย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 ยูไอไอไทยแลนด์นัมเบอร์วันไทยแลนด์นัมเบอร์วันโวไทยแลนด์นัมเบอร์วันยูโน่ไทยแลนด์ไทยแลนด์นัมเบอร์วันขึ้นมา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 ได้มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมเฮ้ย ว้าวหลังหลังหลังเข้าอุ้ยว้าวโนวโนแอดมินมาแจ็คอดมินมาโดนแบนโว่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโว้สอรรี่สอรรี่สอรี่สอรรี่ฮัลโหลว่าจะเนี้ยว่าจะเนี้ยววัวัดวัดไอไทยแลนด์โว้ฮัลโหลเลโอยู่เวียดจูฟอมเวียูฟอมอยูอินเดียอยู่อยู่อินเดีย ไอ้ไทยไอ้ไทยไอ้สติภูดอังกฤษไม่เป็นโบคือขึ้นมาเพื่อนมึงขึ้นมาปูนี้มาไปปูนี้เพื่อนขมนขมนขมนโบขมนโอ้ขมนขมนไอ้เฮียเอ้ยมันฟังกูรู้เรื่องมั้ยเนี่ยโนนโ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 น้วอทโบขมนได้ได้ไอ้สัตว์ได้ไอ้เฮียเฮ้ fuck you man oh sorry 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 oh sorry sorry Oh yeah mua một lần oh sorry sorry ai sorry I sorry, sorry bố sorry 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 yeah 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 oh cuối sạch cái sạch mừng mừng ngay หืมปืนตีดีเฮียโอ้ยเฮียยังไม่โดนวะได้ไอสัตว์คุยเลยอ่ะไอเฮียเกงหรอเงาเหรออินเดียเงาเหรอไอสัตว์ยูฟักยูฟักยูไอฟักยูนูนยเฮียอะไรวะฟักยูแมนฟักยูฟักยูอินเดียฟักยูฟักยูคุยอ้สัตว์ สัตว์มึงอ่ะกูฟักยูมึงอ่ะไอ้เหี้ยคุยสัตว์มาดิมาดิมึงมามึงมาไอ้เหี้ยมึงมาอุยโอ้โหโอ้สอรี่สอรี่สอรี่มึงไม่ตายวะทำไมกูยิงไม่ได้วะไอเหี้ยกูยิงยางก่อน What? I sorry, I sorry. อะไรของมึงวะมึงพูดที่อะไรเนี่ยจานินจานินจานิน่าหัวใช่โอ้ยทีนี่เหลือสัตว์พ่อมึงอะพ่อมึงอ่ะพ่อมึงอะพ่องดีอเฮียมึงไม่ต้องขัาบุเงงวเต่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้เฮ้วัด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 เฮียสัตว์กูตายเฮ้เช่วยกูกู o i sorry i sorry โบ Help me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  i sorry i sorry โบ Sorry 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 Help me กระมังกาลเชิอ่ะไอ้แกนน่าปวดหัวน่าตึงตับ oh Help me โบ Hey เฮมี่ช่วยกูด้วย n I n ่ w อ้าวว่าดูยังไงว่าดูยังอง know bro you know what เฮล์มี่เฮลมีเฮลมีพ่อมึงตาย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 ไอสัตว์คุยเลยอะวคุยลครับูคุยเลยแลวคุยเลยยี่บังไอสัตว์คุยเลยอะช่วยกูดิเฮลมี่เฮลมี่เฮลมี่ bro What you need to help What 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 พ่ออะ What พ่ออะ อย่างเงี้ยแบบไม่นช่แบบไงอ่ไอเอปันนิกุลีบอยูโนปันิกุลีเอ็มกูไม่รู้ชุกุกอนฮลมี่บ o อดูยูสอดเดตไกด์อโนะอไทยแลนด์บก็ไทยแลนด์ ยไอทายแลนนต์เร What's your name What's your name แจ็คปากดำโบรไอแจ็คปากดำคุณแจ็คปากดำไฟเอ็มโนาหนึ่งไทยแลนด์ไอเฮียยมันแจ้งความจับกูอ่ะคนดูไอเฮียเฮียชิบหายละมาคนเดียวด้วยน o n น no no I know โอ้สอรรี่สอรรี่สอรรี่สอรรออ sorry sorry ไอสรอ สอลีโบสอลี r อลีส r ลี no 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 oh, no no w o oh, a oh, whoa oh, oh. whoa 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 fuck fuck you สอลีไอ้สอลี oh o no no n o no oh, no oh my god no i know money i know money เฮ้ย what your name my name is Jack Jack Park Nam I, i Thailand i Thailand name Thailand Jack Park Nam you know దాని అర్థమైంది నాకు తెలియదు విస్క్ అంటే నేను ఎప్పుడు చేయలేదు โอ้พูดอะไรกันเนี่ยกูกูไม่รู้เรื่องมันไม่ทำแล้วเนี่ยมันปดบล็อกกวเฮลมี่โบไอซอลี่เฮลมี่เฮลมี่สอยลี่ซอลี่ปล่อยกูเฮิดอาจจะไม่ทำอีกแล้วไอไอไอซอลี่โบอไอจะไม่ทำอีกแล้วไอสำนึกผิดแล้วไอไอว้สวยยูนอคกันยูนอคสรินทีทีอมินดเลยยูนอคกัน

เฮ้ขอมนขโมนเฮยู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 บลอบลอฮลโหลฮัลโหล i e n d my f e n d my e ฮัลโหลฮลโหลฮลโหลเฟร i ด n d m เฟรน n ์ยูเฟรนด์เออสัตว์เฮียยิงแม่งนี้สัตว์ควยเฮ้เฮยูยูเฮยูยูยูเยูเโนโนโ o โ no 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 oh no no n น e เฮ้ยับ stop s อปโ b สต stop stop ลงมามึงลงมาลงมาดิไอ้เฮียลงมากูบอกให้มึงลงลงสัตไอ้แกโอ้โวโอ้วไม่ใช่ไอ้เฮียโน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 เฮียมันเอาควงแล้วเฮียมันเอาอีกแล้วไอ้สัตกูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โหโนโนเฮียวิงไอ้สัตว์เฮ้ยมันจะลากกูมันจะลากกูไี้อ่ะ